สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เมนู by request ของแฟน แฟนบอกว่าอยากกินหาดใหญ่ ไก่ทอดจ้า เอ๊ะ หรือเขาเรียกว่าไก่ทอดหาดใหญ่เนาะ อันดับแรกเจสซี่เตรียมน่องไก่ติดสะโพกเลยจ้า นี่ผ่าครึ่งเลย หลังจากนั้นเจสซี่ก็ใช้มีดเล็กๆ บั้งตรงข้อต่อของน่องไก่ของเรานะคะ นี่บั้งเป็นรอยลึกๆแบบนี้ วิธีนี้จะทำให้น่องไก่สุกง่าย แล้วก็ทอดได้ง่ายด้วยจ้า โอเค ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปในถ้วยเลย เตรียมหมักได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็วัตถุดิบอื่นที่เราต้องเตรียมก็มี เม็ดยี่หร่าจ้ะ หนึ่งช้อนชา เม็ดผักชี หนึ่งช้อนชา พริกไทยดำ หนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็เอาสามอย่างนี้มาคั่วกันก่อนเลยจ้า ใช้ไฟกลางหรือไฟอ่อนค่อยๆคั่วมันนะจ๊ะ คั่วจนมันมีกลิ่นหอม คั่วจนได้ยินเสียงแปะๆแบบนี้ก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นเราก็เตรียมโขลกได้เลยจ้า โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ โอเค พอละเอียดแล้วเราก็ใส่ กระเทียม ตามมาด้วยรากผักชีจ้า โขลกให้เข้ากัน โขลกให้ละเอียดเหมือนเดิมจ้า นี่ละเอียดประมาณนี้ สุดยอด หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปในเนื้อไก่ของเราเลย ตามมาด้วย ผงคนอร์ หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนชา น้ำปลา หนึ่งช้อนชา ตามมาด้วยน้ำเปล่า ครึ่งถ้วยตวงจ้า หลังจากนั้นก็ใช้มืออันอวบอิ่มของเรา นวดมันเข้าไปเลย นวดจนน้ำตาลละลาย นวดจนเครื่องปรุงทุกอย่างเข้าไปในตัวเนื้อไก่ หมักไว้ ห้า นาทีก่อนนะคะ โอเค หลังจาก ห้า นาทีแล้ว เราก็เตรียมแป้งได้เลย แป้งข้าวเจ้า สองช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยแป้งไก่ทอด สองช้อนโต๊ะ แล้วก็เทน้ำลงไป ค่อยๆเทนะคะ คนให้เข้ากันเลยจ้า ถ้ามันหนืดไปก็เติมน้ำนะคะ ค่อยๆเติม ความข้นของแป้งก็ประมาณนี้ นี่ perfect เลย หลังจากนั้นเราก็เทเข้าไปในเนื้อไก่ที่เราหมักไว้เมื่อตะกี้เลยจ้ะ เทลงไปดื้อๆอย่างนี้เลย หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไก่ทอดหาดใหญ่ไม่ต้องแป้งหนาเกินไปนะคะ พอจะมีแป้งเคลือบๆบนตัวเนื้อไก่ก็โอเคแล้ว นี่ ตอนนี้เราก็หมักไว้หนึ่งชั่วโมงจ้ะ ตอนนี้เรามาเตรียมหอมแดงกันก่อนเลย หอมแดงแล้วแต่ใจเลยนะคะ จะเอาเยอะหรือเอาน้อย เชื่อเป็นชิ้นแว่นๆแบบนี้ อย่าหนาไปบางไปนะคะ ชิ้นพอดีพอดี แล้วก็แกะออกมาเลยอย่างนี้ ใส่เกลือลงไปนิดนึง ตอนทอดจะได้มีรสชาติ ตอนนี้เตรียมน้ำมันให้ร้อน ใช้ไฟกลางหรือไฟอ่อนก็พอนะคะ อย่าไฟแรง ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ไม่รู้ล่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียม เอ้ยไม่ใช่ ใส่หอมแดงของเราลงไปทอดเลย จนมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็เอาขึ้นมาได้เลยนะคะ อย่ารอจนเป็นสีน้ำตาลเข้ม ถ้าน้ำตาลเข้มมันก็จะใกล้ๆไหม้แล้วแหละ ประมาณอ่อนๆแบบนี้ก็โอเคแล้ว นี่กำลังสวย ใส่บนทิชชู่ซับมันเลยจ้า คอยเกลี่ยๆมันอย่างนี้หน่อยนะคะ จะได้ไม่ติดกันโอเค หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วมาดูไก่ของเรา แม่สวยจริงๆ อย่าลืมคลุกๆกันอีกทีนึงนะคะ นี่คลุกไปคลุกมาแบบนี้ เพราะว่าแป้งมันจะอยู่ใต้ๆนั่นน่ะ ตอนนี้เตรียมน้ำมันให้ร้อนใช้ไฟกลาง ทอดไก่ของเรา ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทอดมันเข้าไป ทอดจนไก่ของเรากลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ก็โอเคแล้วจ้า นี่สีสวยเลย ใช่เลย หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาได้เลย ใครจะเป็นใครจะกินเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เจสซี่ชอบสับเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่ากินกันแค่สองคน แฟนเจสซี่ก็จะได้กินน่องไก่ด้วย และเจสซี่ก็ได้กินส่วนสะโพกด้วยจ้ะ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่หอมเจียวลงไปเลยจ้ะ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
点菜，再给它点下去。嗯嗯，冇得顶。嗯，一样啊。